ปั่นออกมาจากสวน ศรีนครินทร์ศรีนครเขื่อนขันธ์ เวลา สิบสอง นาฬิกาสิบสองนาที กิโลเมตรที่สิบสี่กิโลเมตรจุดสิบแปดเมตร นี่จ้า โอ้โห เที่ยงแล้วก็ยัง ยังร่มในนี้ ต้นไม้
ก็คงไม่เป็นมั้ง เก่าแล้ว มันสองสามปีแล้วอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับ ชนได้ <laughs> ชนอ่ารถ ขวารถนะครับขวารถ
อ๋อผม ในใครพีดีอยู่แพ็ค
แล้วก็มีปฏิกิริยาอะไรไหมครับ
ไม่มี
ขอโทษนะครับ
เรื่องผมพี่ถนัด
ถ้าโชคไม่หลุด
ใช่กระโดดข้ามข้อ หมอบอกว่าหลุดไปเลย ใช่เลย แล้วเอาหน้าลงเลย หมวกนิรภัยก็ช่วยได้หน่อยเดียวเพราะหน้ามันลงที่ยี่สิบเข็มอ่ะ เดี๋ยวฟันไงพี่หายที่
รถสวนนะครับระวังรถสวน
รถสวนรถสวน
ซ้ายครับซ้ายไหมครับซ้ายไหมครับ
รถสวนก็ไปซ้ายด้วย
ซ้ายไหมครับ
เออใช่มีมาพ่วงก่อน เออ
อ๋อคน ต่างชาติเหรอฮะ
ป๋าไปในตัดหน่อยป๋า
รถสวนรถสวนมอเตอร์ไซค์สวน
รถแรกไปในตัดหน่อย
จัดให้
อ๋อกำลังสปีกกันอยู่ฮะ ต่างชาติต่างชาติประเทศอะไรไม่รู้ ฮ่องกงเหรอ อ๋อเฮเค เลโหมา เลโหโอ้ย <laughs> กองสิวสิวอ่ะกองสิวอ่ากองสิวกองสิว ครับ
บอกบอกเขาทีดีบอกว่า
อ๋อหลบหลบหลบเดี๋ยวก่อนระวังแล้วก็ได้หลบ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 หน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
บอกเขาว่าเตี้ยไป
อ๋อ
พูดได้ป่ะบอกเขาหน่อยว่าบอกเขาเตี้ยไปอ่ะ
อ่ะถ้าเกิด เดี๋ยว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 
ส่วน หน้าเร่งเลยหลังกำลังในตัดอยู่
ไปเลยครับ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 
Here we go. อ่าเร่งไปเลยครับ
Together together ยะชายยะชายยะชาย
ไปเร่งไปเลยครับเร่งไปเลย
ขบวนขาแล้ว
เร่ง
ป๋าใส่ตัดคันได้ป่ะป๋า
เร่งไปเลย พี่อ้วนไปเลยครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ ไปซ้ายไว้อย่าไปขวาเดี๋ยวรถ เอาไปกิน
พี่เรียมมือไงขายยังไง
ยังกำลังกายภาพอยู่ยังกำไม่ได้อะ ยังกำ อ่ายังกำไม่ได้ไอ้นั่นไง
ไม่เต็มที่
ก็ยังอ่าเดี๋ยวจะจับเบรกจับเปลี่ยนเบรกอ่า
ระวังมือล็อกพี่ต้องต้องขยับ
อ่าก็นี่อันนี้กำลังกายภาพอยู่เขา
ต้องซื้อนี่มากำอ่ะ
อ่าอ่าไอเม็ดมีมีเม็ดมี
มันมีตัวสปริงแข็งไหมวะ
กำ อ่า
มอไซค์มอไซค์สวน แม่พี่ก็ใส่จานเล็กไปครับพี่ พี่เอานิ้วโป้งซ้ายอ่ะกดลงไปลึกๆครับนิ้วโป้งซ้ายกดลงไปลึก
ขวาสิขวา
นิ้วโป้งซ้ายก่อนที่จานใหญ่อ่ะ
อ๋ออ๋อ
จานใหญ่ครับที่นิ้วโป้งครับพี่ปั่นไปด้วยปั่นที่กดไปลึก
ปั่นด้วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้
กดนิ้วโป้งไปลึกพี่ปั่นไปด้วย ปั่นไปด้วยครับปั่นไปด้วย ต่อยอยู่ครับพี่นะฮะ
เออนิ้วโป้ง
นิ้วโป้งมือซ้ายครับอยู่ด้านล่างครับกดลงไปลึกๆครับ นิ้วโป้งซ้ายมือซ้ายกดลงไปลึกๆครับ
เอามือขวาก่อน
เอาขวาดีกว่าเอาเอานิ้วชี้ขาขวานิ้วชี้ขวาดีกว่า นิ้วชี้ขวา นิ้วชี้ขวากด กดอีกทีนิ้วชี้ขวากดอีก กดไปอีกกดไปอีก อ่าอ่ากดไปเรื่อยนั่นนะ
กดซ้ายลงให้ได้
ปั่นด้วยปั่นด้วยปั่นด้วย
มันจะเป็นจานสองจานเล็กอยู่เลยซอยมันไม่ออก
อืมมันจะ อ่าอันนี้ค่อยค่อยแรงมีหน่อยอย่างงี้ ใช่ครับครับถ้าเกิดนิ้วชี้ขวาจะเพิ่ม
ไปอย่าให้มันหนัก
เพิ่มความน้ำหนัก ผ่านถนนลาดสลังลาดลังสิตลังลาดลังสิริ ลาดลังสรรค์วัดจะผ่าน วัดลาดลังสรรค์ สวัสดีครับ มีอะไรเปล่า อ๋อ ยางแตกแตก
แตกยางแตก
แฮนด์จะเกี่ยวกันหลายหมดแล้วเห็น เฮ้ยเมมเยอะเนี่ย
<laughs> เยอะหน่อยนิดหน่อยฮะ
เมมกล้องสูงสุดมันมีเท่าไหร่
โอ้ตอนนี้มีหกสี่แล้ว
หกสี่อ่ะ
ฮะ
โทรศัพท์ผมใส่สามสองเลย
โอ้โหสามสองนี่ก็เหลือเฟือแล้วฮะสองสามสองนี่
สามสองเวอร์ชันเวอร์ชันสิบด้วย
โอ้โห เร็วด้วยแล้ว
เออ
แล้วยิ่งเพิ่มเพิ่มความจุเลย อะไรแล้วแวะแวะซื้อกับข้าวแล้วเหรอครับจะไปทำที่ไหนฮะ
รถไฟเย็นนี้เจอกันนะ
เหรอ ส่วนรถส่วนรถไฟมี ครับครับครับเดี๋ยว หลุดเหรอ You come everyone one ยัดก็
No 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 I I follow my auntie.
ฮะ
不是一个的，唔係一個㗎，我我我姨嚟㗎。
อ่า อ่าอ่าไฟตีไฟตีไฟตี ไฟตีไฟตีถึงวัดวันถึงมึงไหน สิบเจ็ด จุดเก้าศูนย์ สิบเจ็ดกิโลเมตร กับเก้าสิบเมตร มาจอดตรงลงหาลาน อันนี้ส่งรถว่าโรงเรียนวัดนาพึ่งใน พอดีผมไปเข้าทางข้างหน้าไอซอยยี่สิบหก ก็เลยที่จริงเขาเข้าซอยยี่สิบแปดกัน
นะครับ หากุศล จับชิงโชคนะครับ ของทาง
รบกวนนะครับจักรยานทั้งหมดขออนุญาตจอดด้านในทั้งหมดนะครับจักรยานนะครับ ขออนุญาตจอดด้านในทั้งหมดนะครับทางด้านนี้มีทางของมีขนมหวานและของว่างน้ำใบเตยหอมนะครับใครจะทานน้ำเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
มีน้ำใบเตยหอมเลี้ยง
เราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูจักรยานไว้ให้นะครับไม่ต้องกลัวหายนะครับ ขอความกรุณาจอด
รถรถแก๊งนี้ขึ้นห้างอยู่เรื่อยเลย ขึ้นหิ้งอีก
ครับหน่วยเพื่อจักรยานนะครับ ถ้าท่านอยากจะชิงโชค มหากุศลนะของทางโรงเรียนและสังคมใน ท่านจะเดินตรงมา
พักสักทีนึง แม่เล่นปิดสะพานเลยสะพานเดี๋ยวคนก็ นายกไม่โดนไม่โดนโวยนะ โอ้โหเล่นบนสะพานเลยอ่ะ
ตรงนี้มันจะมีมันจะมีการเล่นเล่นมวยตรงน้ำเลยนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเร็วครับเร่งมือหน่อยครับ
เชิญเลยครับบนสะพานเลยครับสวยๆ ขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวเราปิดจราจรแป๊บนึงได้ครับไม่เป็นไรครับ ครับแป๊บเดียวเราขึ้นยาวได้หลายเรียงแถวยาวลงมาสวย
แต่
ก็ได้ครับ นะข้างบนครับขึ้นไปเลยครับ
แล้วและตากล้องยังต้องลงเรือไปเนี่ย
ภาพใหญ่ๆสวย
โดนโดนละโดน
โดนโดนแล้ว
โดนโดน
เร็วเลย ค่ะโอเค ขอบคุณครับ
บรรยากาศ
มีไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวครับผม
ขอบคุณนะครับ
ก็เดินตามสบายครับตลาดน้ำมีสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
จะไปทางไหนครับ
เปิดสะพานได้เลยค่ะ
แยกย้ายเลยนะครับชอบได้มีสองฝั่งครับฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับเดินบอลให้รอบ และอย่าลืมนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับเจอที่จอดรถจักรยานนะครับทุกท่านเลยนะครับ นะเดินได้เต็มที่เลยครับช่วยกันจ็อบนะครับจะไปช่วยโรงเรียนก็ไปนั่งนู้นไปสอยดาวนะครับวันนี้ได้ทำบุญให้เต็มที่นะครับทำบุญให้โรงเรียน
มีมามานั่งกันหลัก
ผอครับ เห็นติดป้ายไว้ตรงนั้นนะครับ ให้ให้ล็อกจักรยานนะครับใส่โซ่ล็อกจักรยาน
ครับผม ครับ
จะกลับไปพวกบอกว่าสายไปแล้ว
ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีครับมีคนเฝ้าไว้ให้รถจักรยานไม่ต้องเป็นห่วงครับนะมีอปพลเราเฝ้าไว้ให้
จะ เป้าเป้าเป้าคือรถสาม
หายก็ซื้อใหม่ครับบอก
เป้า เป้าคือรถสิบล้อไปแล้ว คืออ่าคือรถสิบล้อไปแล้วรถ
อร่อยหนม
อร่อยอร่อยฮะเขาใส่ไอ้นั่นด้วยอ่ะไอ้ลูกชุบอ่ะลูกชุบเข้าไปไอ้เนี่ยลูกชุบใส่เข้าไปในในวุ้นเนี่ย
มีลูกชุบมีกัญชามีอะไรพวกนี้อร่อย
ฮะ
อ่ะไม่ดีมั้ง
อร่อย
ทุกอย่างเดียวมั้ง
โอ้โทษครับโทษครับโทษครับโอ้โทษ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 โอ้เกือบไปแล้ว โอ้โหตลาดแตกเลย เดี๋ยวพาดู บรรยากาศ โดยรอบ
ไม่เจ็บไข่กันหรอวะ
<laughs> การการเจ็บไข่ฮะ
ให้หน่อยนะ
กลุ่มแม่บ้าน
ครับตอนนี้เรื่องที่ร้านนะครับก็เดิน มาเพื่อนกันครับที่ว่าจะขับรถมานะครับ
ดูฟักข้าว ต้มแก่แล้วเนี่ย มีฟกซองย้อนยุค บริจาคได้ฮะ
ครับก็เป็นที่ครับ ครับแจ้งเข้าไปนะครับโอ้โหตอนยาวรู้ก่อนครับตอนนี้ก็ผู้เดินมาครับน้ำออกไปแล้วครับ
น้องเสผู้ใหญ่อ้อย อุ้ย
ออกไปแล้วครับ ราคา
อันนี้ก็เป็นมุม
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ
ที่มาถ่ายรูปได้อีกมุมหนึ่ง ของตลาดน้ำ
โอ้โหเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ตกใจครับจักรยานออกอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ก็จักรยานหลายคันนะฮะโทรทัศน์ก็เยอะครับตู้เย็นก็เพียบเลย พัดลมนี่ก็มากมายเลยนะครับสำหรับ
น้ำ
คนที่ขี้ร้อนนะครับลองไปสอยดาวดูได้นะครับ ใครที่สนใจก็เดินไปที่โรงเรียนแล้วมาพึ่งในได้เลยครับตอนนี้
สวัสดีครับลุงกุล